อันนี้จะเป็นซอสเกรวี่ไวน์ขาวนะฮะ นี่ราดไปฉ่ำๆแบบนี้เลยบนเนื้อโทมาฮอคนะฮะ ชิ้นใหญ่มาก
เอากลับบ้านไปใส่กรอบไหม
อันนี้เขาให้กินอันนี้ เธอให้กินอันนี้ นี่ให้ดูความฉ่ำของเนื้อกันใกล้ๆนะครับ โอ้โหเป็นเนื้อ อืม
อ
อือื
ม
วันนี้พามากินอะไรดีๆ ต่อสุขภาพกันฮะ อยู่ที่อ่างศิลาเนาะ บรรยากาศคือดีมาก
ใช่คือช่วงนี้คุมน้ำหนักอยู่ไงก็เลยพามากินอะไรที่ดีต่อสุขภาพกันนี่เราอยู่กันที่ร้าน Jimmy Family and Restaurant นะทุกคนคือที่เนี่ยมีสลัดแล้วก็น้ำสลัดให้เลือกเยอะมากแล้วบรรยากาศเขา feel เหมือนอยู่เขาใหญ่เลย
จะบอกว่าที่นี่คือผักเขาปลูกเองด้วยนะเธอ ใช่ไหม
ใช่คือดูรีวิวมาแล้วแบบน่ากินมากเธอเมนูเขาคือมีให้เลือกเยอะมากแล้วดูในเมนูแต่ละจานคือมาจานใหญ่ๆทั้งนั้นเลยทั้งสเต็กสปาเกตตี้อะไรเขาก็มีนะและสลัดมีให้เลือกเยอะมากเธอคือใครอยากจะ
<laughs> ต้องมา
mix ผักอะไรก็ได้เนาะแล้วก็
ที่นี่เขาจะมีฟาร์มเป็นของตัวเองด้วยนะ
ใช่เขาปลูกผักเองแล้วเดี๋ยวให้ดูน้ำสลัดเขา
น้ำสลัดมีให้เลือกเยอะมากครับทุกคนเป็นน้ำสลัดที่ไม่เคยกินก็มีนะวาซาบินู่นนี่เสาวรสสตรอเบอรี่อะไรแบบนี้เนาะ
<laughs> น้ำสลัดต้มยำก็มี
ดูฮะ อันนี้จะเป็นโทมาฮอคนะฮะ ออสเตรเลียโทมาฮอคนะครับ โอ้โห ชิ้นคือใหญ่มากแม่
คือถ้ากินชิ้นนี้ชิ้นเดียวก็คือจุกแล้วนะเธอ
อันนี้จะเป็นอกเป็ดลมควันเนาะ เป็นสลัดเนาะ ผมสั่งมาเองอันนี้ เป็ดคือมาชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยเธอ คือ portion แต่ละอย่างคือใหญ่มาก และน้ำสลัดผมก็สั่งมาแยกนะ อันนี้ถ้วยละยี่สิบห้าบาทเนาะ
ใช่น้ำสลัดที่เนี่ยเขามีให้เลือกหลายแบบมาพี่เขาบอกว่าที่เด่นๆอาจจะเป็นน้ำสลัดเสาวรสนะอันนี้ความแซ่บเราชอบมากเป็นน้ำสลัดซีฟู้ด
นี่ฮะสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ <laughs> พูดผิดหมดแล้วคือ
สตรอเบอรี่ไงญี่ปุ่นก็มี
อันนี้คือที่เห็นอยู่แค่ส่วนหนึ่งนะ จริงๆเขามีอีกเยอะมากเลยเนาะ
ใช่
นี่ให้ดูความฉ่ำของเนื้อกันใกล้ๆนะครับ โอ้โห เป็นเนื้อออสเตรเลียนะฮะ
ใช่แล้วอันเนี้ยเขาทำมาแบบ medium rare ด้วยนะทุกคนแล้วน้ำซอสเขาก็จะมีให้เราประมาณสี่อย่างนะนี่แล้วมาพร้อมสลัดแบบนี้เลย
นี่ นี่อุ้ยฉ่ำๆแบบนี้ฮะ มาฮะ <laughs> ชิ้นใหญ่มากแม่
อืม
ก็ดูคือดูซี่โครงเขาดิ คือมาชิ้นใหญ่กว่าแขนน้องแจมอีกนะ
แล้วแต่ละชิ้นของเขาก็คือมาชิ้นใหญ่มากแม่
ฉ่ำๆทั้งนั้นนะ
<laughs> อันนี้เราขอลองเป็นน้ำจิ้มแจ่วบ้างแบบไทยๆนี่
นี่ครับ โอ้น้ำจิ้มแจ่วเขาข้นนะ นี่ฮะ
อื
คนคร
มั
บไปฮะ ลองดู อืม
อืม
เนื้อเขานุ่มอ่ะ
เนื้อไม่เหนียวเลยเหรอ
ใช่ อืม เสียงผักคือกรอบมากเธอ
อืม ผักกรอบมากจริงเธอเอาจริงกินเปล่าๆแบบไม่ต้องจิ้มน้ำสลัดก็อร่อย
เอาจริง เนาะ ผักมันสดอะเนาะ
ชอบ
อืม
อืม
เสียงเหมือนหมูกรอบเลย <laughs> เสียงผักกันเนี่ยเนาะ อันนี้จะเป็นซอสเกรวี่ไวน์ขาวนะฮะ นี่ราดไปฉ่ำๆแบบนี้เลยบนเนื้อโทมาฮอคนะฮะ ชิ้นใหญ่มาก
ชิ้นใหญ่จริงเธอ
นี่ฮะ ให้ดูความฉ่ำกันใกล้ๆนะครับ ชิ้นแต่ละชิ้น ไปฮะ ลองดู อืม
อื
อืม
มคือรสชาติน้ำซอสเกรวี่เขาอะเธอกินเข้าไปมันจะออกเค็มๆมันๆนะแล้วหอมเหมือนกินลมควันอะเธอ
หรอ อืม กลิ่นเสียงไส้กรอกกรอบมาก
เออ ให้บอกคือกรอบมากแล้วไส้ข้างในคือแน่นมากอืม
<laughs> นี่ครับคือมาเซตใหญ่ๆแบบนี้นะมีทุกอย่างที่เห็นนี่เลย สองพันสองร้อย บาทคือราคาดีมากนะเธอเนื้อโทโมฮอคอันนี้คือชิ้นใหญ่นะ
ใช่ ใช่ถ้ามาเป็นครอบครัวสั่งอันนี้นะคุ้มมาก
จบเลยอ่ะอันนี้ของผมเป็นสลัดอกเป็ดลมควันนะครับนี่ผมขอลองเป็นน้ำเสาวรสถ้วยมาเบลเลอร์เลยยี่สิบห้าบาทนี่ราดลงไปแบบนี้เลยฮะกินง่ายๆสไตล์ผมอยู่แล้วราดไปสลงสลัดราดไปเลยผักที่นี่คือกรอบมากเมื่อกี้เสียงน้องแจ่มคืออยากกินเลยเสียงเหมือนหมูกรอบเลยเนาะดูฮะอกเป็ดคือชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะฮะลองดู อืม อืมมันจะมีความแบบป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะกึบกับกึบกับอะไอเม็ดสีดำๆที่เป็นแบบเม็ดเสาวรสอะเธอ
อืม
แล้วกินเข้าไปมันจะแบบกรุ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 บอร่อยนี่พี่ให้เธอลองเป็ดชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลย
โอ้โห
แต่น้ำสลัดชิ้นใหญ่จริงดูดิเห็นไหม
อืม
<laughs> คือเป็ดก็มาชิ้นใหญ่มาก <laughs> อร่อยไหม
อืมเป็ดนุ่มมาก
ใช่และน้ำสลัดคือคือหอมจริงนะทุกคนเนี่ยไอ้น้ำเสาวรสเนี่ยแนะนำให้สั่งเลยกับเป็ดชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะคือดีพูดเลยนี่ฮะให้ดูเป็ดใกล้ๆนะครับชิ้นใหญ่มาก อืม อืมจานใหญ่ๆแบบนี้นะสองร้อยห้าสิบ อืมทั้งหมดนี่เลยเนื้อเป็ดมันมีอีกเพียบเลยดู
อันนี้เป็นน้ำสลัดครีมซีฟู้ดทุกคนเราสั่งมากินกับเนียนี้เป็นสลัดรวมทะเลนะเขาก็จะมีเป็นแซลมอนทูน่าแล้วก็หมึกนะแล้วก็มีกุ้งมาให้แบบนี้กับผักสดๆของเราของเขา
ปูองปูอัด อ่า ก็คือผักที่ร้านเขาปลูกเองหมดเลย
ใช่
เขาให้มาเยอะจริงอ่ะก็สมควรแก่การปลูกเองแล้ว <laughs> ให้เยอะขนาดนี้
คือจริงๆน้ำสลัดอะใครชอบแบบไหนก็ลองได้เลยนะแต่เราแบบชอบกินแซ่บๆไงลองมากินเนาะ
เออก็เอาจริงสั่งมาลองนะเนี่ยถ้วยละยี่สิบ่ห้าบาทถ้วยใหญ่ๆแบบเนี้ยเลอะเทอะหมดแล้วเธอ
ใช
เสียงผักคือกรอบเนาะเธอเนาะ
อืมคือ คือน้ำครีมครีมเขาจะออกแบบว่าครีมครีมมันๆนะแล้วก็แบบเปรี้ยวๆเผ็ดๆนิดนึงแต่รสจะไม่ได้จัดมากขอกินกับแซลมอน
ดูฮะแซลมอนชิ้นใหญ่ๆฮะ อืม
อืมเธอหนักมาก
ดีไหมเข้ากันไหม
เข้ากันเลยถ้าใครที่แบบชอบกินแซ่บๆนะ
น้ำครีมซีฟู้ดเนาะ ได้ยินเสียงไหมเสียงคือกรอบมาก
อืมเธอ เอาจริงคือเปิดโลกมากไม่คิดว่าเขาจะเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดมาทำเป็นครีมสลัดได้อืมทูน่า
นี่ฮะอันนี้จะเป็นทูน่าเนาะ
ใช่
นี่ฮะฉ่ำๆฮะชิ้นใหญ่
อื
ๆจานหนึ่งก็คือใหญ่นะสองร้อยเก้าสิบบาทเนาะมีให้ทุกอย่างแบบนี้เลยนะ
ม ใช่
จานใหญ่ๆ
เธอเอาจริงตอนแรกว่าไม่เผ็ดพอกินกินไปแล้วเผ็ดไป
เผ็ดเมื่อกี้พี่ลองชิมไปนิดนึงยังเผ็ดเลย อันนี้จะเป็นเมนูหาทานยากนะทุกคนเป็นหัวปลาแซลมอนนึ่งซีอิ๊วทุกคนมาหัวใหญ่ๆแบบนี้เลยหัวใหญ่มาก
เอาจริงเธอกินหมดปะเนี่ย
อันนี้คือสองร้อยบาทนะทุกคนมาเป็นจานใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับนี่คือเป็นเมนูที่ผมอยากกินมากนะ น้ำซุปคือดีเธอ คือกินครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่จำไม่ได้แล้วดูดิเนื้อมาทั้งนั้นเลยหัวเนี่ยจับดูดไปนะนี่ถ้าอยู่บ้านอะใช้มือแล้วพูดเลย อื้อหือ หัวมันมันแล้วซอสแบบเค็มๆหอมๆแบบมีกลิ่นขิงนิดนึงนะอร่อย อยากใช้มือเนี่ย <laughs> ตรงนี้ก็อร่อยนะทุกคนจะเป็นโซนส่วนของคีบท้องมันอ่ะมันจะมันๆตรงเนี้ยขอใช้มือเลยนะขออนุญาตจริงๆขอเถอะ <laughs> ไปฮะ อยากได้น้ำข้าวเปล่า <laughs> อร่อยมาก เธอ ต้องลองอุ้ยหยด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 เธอลองเธอลอง นิ่มไหมเห็นไหม
เออนิดเดียวคือหลุดเลย
เอาฟันขบเบาๆคือหายเลย
ใช่นี่อันนี้เป็นสปาเกตตี้ผัดขี้เมาทะเลนะที่นี่เขาเป็นสปาเกตตี้เส้นดำด้วยเธอ
นี่ฮะก็จะมีเป็นหมึกเป็นหอยแมลงภู่เนาะแล้วก็กุ้งมา
ใช่ แล้วดูหอยแมลงภู่เขาคือมาเต็มฝาแบบนี้เลยทุกคนใช้มืออะ
ใหญ่มาก
เนื้อหอยคือสดหวานมาก
อันนี้จานมาใหญ่สองร้อยยี่สิบเนาะใช่ไหม
ใช่ซีฟู้ดเขาคือมาแบบแน่นๆเลย
อันนี้จะเป็นของคุณย่านะคุณย่าสั่งมาจะเป็นซี่โครงซอสแดงเนาะมาจานใหญ่ๆแบบนี้มี่สลงสลัดให้ด้วยสี่ร้อยยี่สิบบาท
ใช นี่และอันนี้จะเป็นเมี่ยงปลาแซลมอนนะเขาจะมีเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดมาให้ด้วยเอาจริงน่ากินมากเลยอะเธอ
พอพอให้ย่าเขากินบ้างคุณย่าไม่อยากเข้ากล่องของเธอกินให้หมดก่อน
คือจะบอกว่าถ้าใครไม่แน่จริงนะทุกคนให้ดูปริมาณก่อนแต่ละจานคือมาแบบใหญ่โตอลังการมาก
ใช่ แนะนำว่าให้สั่งมาลองก่อนอย่างสองอย่างอะไรเงี้ยแล้วค่อยสั่งเพิ่ม
ใช่ สั่งมาแบบแชร์ๆกันนะเนาะ
ใครอยากตามมานะครับร้านนี้ชื่อร้าน Jimmy Family นะครับจะอยู่ติดกับถนนเส้นอ่างศิลาแบบนี้เลยนะครับด้านในก็จะมีที่จอดรถให้ด้วยนะครับทุกคนบรรยากาศด้านในเขาก็จะร่มรื่นร่มรื่นแบบนี้นะคะมีร้านกาแฟเล็กๆน่ารักน่ารักแบบนี้ด้วยครับโซนห้องแอร์ด้านในก็มีนะครับทุกคน
ไปทุกคนเดี๋ยวเราขอตัวกินต่อก่อนนะร้านเขาเปิดแต่สิบโมงถึงสี่ทุ่มเลยนะถ้าใครมาไม่ถูกเดี๋ยวเราทิ้งพิกัดไว้ให้ใต้โพสต์เนาะแต่ตอนนี้ขอไปกินชิ้นนี้ให้หมดก่อนเธอ เอากลับบ้านไปใส่กรอบไหม
อันนี้เขาให้กินอันนี้เธอให้กินอันนี้
ชิ้นใหญ่มาก